เคยมีน้องคนหนึ่งขอขนมเขียวมาโดนแล้ว เลาว่าเป็นขนมทางปราจีนบุรีอยากให้เอื้อยเฮ็ดแหน่ มันได้อยู่แล้ว ล้างถั่วเขียวซีกให้สะอาด แล้วเอาไปแช่น้ำหกชั่วโมงขึ้นไปแล้วก็เอามานึ่งจ้า นึ่งสุกแล้วก็นึ่งบักพร้าวอ่อนลงไปนำกันโลดเทื่อเดียว ไส้ขนมจั่งสิบ่บูดง่าย ปรุงรสง่ายๆด้วยเกลือกับน้ำตาล คนโคเลโคเลให้เข้ากันแล้วพักไว้ก่อน แล้วก็สิไปผสมแป้งได้บัดนี้ คั้นเอาน้ำใบเตยเข้มๆเลยเด้อ เอื้อยใส่แป้งข้าวเจ้าชนิดโม่น้ำของหมีคู่ดาวนี่เด้อ เอื้อยมักแฮงถุงเพิ่นมันแบบมื่นๆแหม สะอาดบ่เปื้อนมือดี เนื้อแป้งสัมผัสดีนุ่มเนียน ขนมของเฮาก็สิหอมอร่อย แล้วก็ตามด้วยแป้งมันสำปะหลังของหมีคู่ดาวคือกันจ้า สิเฮ็ดให้ขนมเฮามีความเหนียวแล้วก็มันวาว แล้วก็น้ำปูนใสพันปีหมักไว้เป็นเวลา so long time ใส่น้ำตาลน้ำใบเตยที่เฮาเตรียมไว้นั่นล่ะจ้า น้ำใบเตยหั่นให้ทยอยหยอดแล้วก็นวดไปเรื่อยๆเด้อจ้า ก็ใส่ไปจนว่าน้ำใบเตยเฮาเบิดพุ้นละก็สิได้น้ำแป้งสีเขียวจงเหลงแบบนี้ แล้วสุดท้ายก็ใส่น้ำปูนใสพันปีลงไปกรองให้เรียบร้อย แล้วก็เอามาเทใส่ผ้าขึงหม้อคือคืออันข้าวเกรียบปากหม้อแหม แป้งสุกก็ใส่ใส่ถั่วบักพร้าว เอาไม้พายปิ้นแป้งมาใส่กันแบบนี้ส่ำนี้แหละจ้า ขนมเขียวก็หอมตลบอบอวน เนื้อสัมผัสแป้งก็มีความเหนียวนุ่มหนึบย้อนได้แป้งของหมีคู่ดาวจ้า อารมณ์ขนมเพิ่นก็สิแบบใส่ถั่วแปบผสมข้าวเกรียบปากหม้อ มีความหอมใบเตยใส่หวานเค็มมัน อร่อย very good.